ครับส่วนฝึกอบรมศูนย์ปภเขต14อุดรนะครับ กำลังปรับปรุงภูมิทัศน์หน้า ส่วนฝึกอบรมนะครับ ผมเป็น ที่แรกก็เป็นแบบ จากแบบนี้นะครับสองฝั่ง ทั้งสมจะถมทั้งสองฝั่งนะครับ เอาไว้ปลูกต้นไม้ จอดรถนะครับไว้เป็นที่รวมพลของ ผู้ที่จะมาเข้าฝึกอบรมนะครับก็ เดี๋ยว จะมีการ ปรับภูมิทัศน์นะครับ จะได้ร่มรื่น น่ามองน่าอยู่นะครับ ส่วนฝึกอบรมนะครับศูนย์ปภเขต14อุดรครับสวัสดีครับ